ค่ะอาจารย์คะนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร
ค่ะตูดไปใกล้ๆก่อนสิบ่ได้ยินเสียงอาจารย์ ค่ะ เป็นจังได๋เนาะบัด ขั้นสุดท้ายเนี่ยคือเริ่มจากรู้จักปู่ใหญ่สายฝนเนาะค่ะหลวงพ่อใหญ่สายฝนสาธุเด้อพอเด้อค่ะ ค่ะ เป็นจังไดนะคะไปเริ่มกรรมฐานชุดแรกมาจนสุดท้ายนี่เป็นจังไดแน่เล่าคร่าวๆปั่นสู่ฟังในเจ้าค่ะอาจารย์
มันก็ดีขึ้นเนาะแต่จากที่เราบ่รู้หยังเราก็บ่รู้แต่ว่าเพราะว่าส่วนมากแล้วเพิ่นสิบ่ค่อยสอนแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
พวกส่วนมากพระนี่เพิ่นส่วนมากจั่งสายธรรมยุตเพิ่นก็สอนแต่ธรรมยุตจั่งซี้นะเพิ่นสิบ่ได้สอนญาติโยมพวก
ค่ะ
ทั่วไปอันนี้เพิ่นสิสอนทั้งชีทั้งเณร
อ่า
ทั้งโยมทั้งพระเพราะว่าสิเป็นสายธรรมยุตหรือ
อ่า ธรรมกายก็ดี
มหานิกายเพิ่นก็สอนเบิดเพิ่นบ่ได้เรียกชั้นวรรณะนะ
ค่ะ ค่ะบ่ว่าสิเป็นคนธรรมดาอิหยังแม่นเนาะ
แม่นอยู่ในประเทศไทยบ่มีดอก
ค่ะแม่นบ่
มีหม้องเดียว
ค่ะ
มีแต่ของ
มีสาขาของปู่ใหญ่
มีแต่ของหลวงปู่ใหญ่หลวงพ่อสายฝนนี่แหละ
ค่ะ เทิงหมดนี่ก็สิเป็น68ถึง63สาขา
70
70แล้วบ่ค่ะตอนนี้
70กว่าแล้ว
70กว่าแล้วบ่ค่ะอาจารย์ตอนนั้นรู้สึกว่าตอนที่ประกาศไปตอน60กว่าเด้อาจารย์แสดงว่าเพิ่มขึ้นมาอีกเด้นี่
เพิ่มสร้างลงโขงเลย
โอ้โอ้โอ้เพิ่มสร้างลงโขงแม่นเพิ่นก็สิค้นคว้าใหม่
70ประมาณ71หรือประมาณนี้ล่ะจำบ่ได้
ๆค่ะอ้าว71มันบอกเลขบ่ค่ะอาจารย์
จักแล้ว
<laughs> เนาะตอนนี้คือ71แล้วเนาะค่ะ71เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะฟังดีผู้ใดฟังดีผู้นั้นมีโชคเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะผู้ใดตั้งใจฟังครูบาอาจารย์เนาะค่ะ
อันเพิ่น การที่ไปเรียนมันก็ดีมันเพราะว่าจากที่เราบ่รู้หยังเราก็ได้รู้
ค่ะ
ได้เห็น
อืม
คนที่ บวช บวชโดนๆนอนเฝ้าวัดเฒ่าตายซื่อก็มีบ่ได้หยัง
บ่ได้หยังติดเนื้อติดตัวไป
บ่
อ่า
อันนี้ตายไปอย่างน้อยเห็นหลวงพ่อใหญ่เพิ่นว่าก็
อืม
บ่ตกนรก
ค่ะ
เรียน
อืม
เรียนวิปัสสนาของสายเพิ่นนะ
ค่ะอืม
วิปัสสนากรรมฐานอันนี้ของจริง
ค่ะ
เจอจริงๆเลย
แต่ก่อนนั้น ตอนพวกแอดไปเรียนเนาะอาจารย์เนาะตอนที่ไปอันนี้ก็เรียนพอได้จบนำหมู่ดอกพี่น้องค่ะแต่พอได้เว้าซื่อๆว่าเรียนเนาะอาจารย์เนาะ แต่ข่าวว่าขนาดผ้าเหลืองก็ยังผ้าเหลืองแล่นอยู่เด้ค่ะอาจารย์
เอามื้อนั้นที่ไปส่งโยมที่ไปเราไปเรียนนั่นที่ไปส่งอยู่บ้านนิคมต่างๆเนาะ
ค่ะ
หลวงพี่ข้อยคือปวดเหี่ยวแท้หลวงพี่ข้อยก็สิปวดท้ายก็สิเหี่ยวสิแตกอีแตกก็สิบ่เหี่ยวใส่เพิ่นไปซิกแฮนด์แหม
เออๆค่ะ
ไปเจอดอกไม้สดบัดนี้
อ่า
เพิ่น เพิ่น เพิ่นเข้าไปนั่งเนาะบัดถามออกมาแล้วปวดบ่ล่ะบ่เพิ่นน่ะ
เออ ตอนแรกก็ตื่นเต้นแม่นบ่อาจารย์
<laughs> ตื่นเต้นย้านเด้
อาๆ
ของเปิดเข้าไปเลี้ยวเข้าไปก็นั่ง
เออ
ไอ้นั่งไปก็เฮ็ดโคโลอยู่เนาะ
เออ
<laughs> จับมือมาใส่มือซ้ายมาทับมือขวาจังซี้ก็
ค่ะ
มืออันนี้มาทับมือซ้ายมามือขวาเราประกบจังซี้ก็
เออ เออมือครูใหญ่มาก่อนเนาะ
ไว้มือคุณใหญ่มามือคุณใหญ่อยู่กลางอะ
ค่ะ มันคือจะก็เป็นตื่นเต้นได้ที่แรก
เอาไว้ตื่นเต้นล่ะ
ที่แรกก็ส่งเบาๆอยู่เดะอาจารย์บัดนั่งโดนๆถึงคือมือครูใหญ่คือหนักเข้าหนักเข้าด้วย
แต่ว่าของอาตมาไปพุ่นไปนั่งตอนนั้นมันพุ่น ไปเป็นดอกไม้แห้ง
เออ
ดอกไม้สวรรค์เพิ่นเอิ้นเนาะ
ค่ะๆ
คือมือคุณใหญ่ไปพุ่นเอามาประกบปุ๊บ
เออ เออ
พอทองอัน ไอ้จิเจรุนี่แล่นเข้าจวดเลย
เออ
แล่นเข้ามา <coughs> จิตตภาวนาญาณมันบ่ล่ะ
ค่ะ
ที่แรกจิตตภาวนาญาณไล่ตามจุดตามจุดไว้แรก
อา
เหมือนพอเราไล่กลับกับจิเจรุนี่จิเจรุนี่ปุ๊บนี่เข้าปุ๊บเลยประมาณ5 นาทีแล้วก็นั่งคุยกันจนบ่มีแนวสิถาม
อ๋อ ได้วางมือเลยบ่ค่ะ5 นาที5
วางเลย
นาทีวางมือ
บ่ถึง
บ่อืม
ท่องไปเพิ่นให้ท่อง3รอบอันนี้รอบเดียวเลยอย่างละรอบ
อ๋อ
อันนี้คือยังคนเปิดสปอตไลท์ มาจังซี่
โอ้แสงหงจ้าเลยบ่อาจารย์
แม่น
โอ้ประธานพรพระรวยเอาจนเขาเจ้าไปหาย้านซื้อบ่ได้ เขา <laughs> มือครูใหญ่ก็หนักเข้าหนักเข้าเลยอาจารย์
บ่แม่นตัวแข็งก็ดื้อนะ
<laughs> จักหยัง เที่ยงทีรี
เป็นหยัง
เออ
อัน เป็นหยังอันปล่อยมือแล้ว
พากับพาเพิ่นบ่ค่ะดีแต่ว่าจีวรบ่ปลิวแม่นบ่อาจารย์
โอ้ เฮาลืมคำภาวนาอย่างเดียวก็ ต้นไม้ก็คือจังอยู่ซื่อก็บึดเดียวโป๊ก
เออ
โป๊กลง
จักแม่นหยังโลนล่ะติ
เบิดคืนสอดแจ้งตั้งแต่ทุ่มครึ่งฮอดตี 5เนาะมื้อนั้นเพิ่นไปรับ
ค่ะ
ปกติเพิ่นสิรับตี 4เพิ่นไปรับซุมอยู่ไกลมาก่อนบัดเฮาอยู่ใกล้ๆหม้อง
เออ
หม้องอันศาลาพัก
เออ
คัน พักศพเพิ่นมาทีหลังบัดนี้
เออ
<laughs> โอ้ยนานมารับแท้เนาะซั่นดอก
ค่ะ แต่ว่าผู้ใดอยากลองไปสัมผัสด้วยตัวเองก็ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองค่อยสิบ่ให้ผู้ใดอันนั้นได้เนาะอาจารย์เนาะ
แม่นต้อง
ของแท้ยังมีอยู่จริงแม่นบ่
ขึ้น มีครับ
ค่ะ
ที่ แต่ว่าในประเทศไทยว่ามีหม้องเดียวเลยที่เพิ่นสอนทั้ง โยมทั้ง แม่ชีทั้งเณร
อืม หนึ่งเดียวในประเทศไทยเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ปู่ใหญ่สายฝนนะคะพี่น้องเด้อค่ะสำนักสงฆ์นครชัยบวรค่ะพี่น้องค่ะอยากไป
นี่เด้ตอนที่อาตมาไปนั่ง
อยากไปเรียนรู้หรือว่าไปสัมผัสเนาะค่ะว่าเพิ่นปฏิบัติจั่งใดเนาะค่ะเดินทางไปได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อหรือว่า ไปบ่ฮอดมาบ่ถึงก็เดี๋ยวสิส่ง location ให้เนาะอาจารย์เนาะ ค่ะติดต่อมาได้เด้อค่ะพี่น้อง
นี่ ที่อาตมาไปนั่งที่อันนั้น
อืมค่ะ
มันสิเป็นตัวครอบเห็นบ่เห็นบ่
ค่ะ ค่ะอืม
นี่ตอนย่างออกมานี่เพิ่นถ่ายโยมที่เพิ่นไปรับเพิ่นถ่ายนี่มันสิเป็นครอบออกมาสัพพัน
ค่ะ ค่ะอ๋อค่ะ สัพพันคือเป็นพวกแสงเป็นพวกหยังเนาะมาครอบเนาะ
นี่ตอนนั่งอยู่นี่
ค่ะ
มีพระสี่
อืม
มีอาตมาได้ผู้เดียว
ค่ะ
แล้วก็โยมหนึ่งกับโยมได้ผู้หนึ่ง
อืมค่ะ
โยมนี่เพิ่นอยู่เชียงใหม่
ค่ะค่ะอืม อืม
ถึงโยมนี่เพิ่นเป็น เพิ่นถวายที่ให้เฮ็ด วัดของหลวงพ่อใหญ่สายฝน
ค่ะ
เพิ่นอยู่เชียงใหม่
ค่ะ
ไปนำกันว่ามันสิได้เบิดทุกคนบ่แม่นเด้อได้ไผได้มัน
ค่ะ ก็คือ อันนี้มันขึ้นอยู่กับผู้ฝึกเนาะอาจารย์เนาะ
มันก็จังว่า
อืม
ไปเขาพวกศพไร้ญาติเขาล็อกเอาไว้เลย
อืม
นี่โยมคนนี้เพิ่นเราได้
ค่ะ
นี่
อืม
เราได้
ค่ะ
เห็นชัดบ่
อืม
มันสิเบลอครับมันสิบ่ชัดเพราะว่าตัวสัพพันมันเพิ่นครอบไว้อยู่
อืม ค่ะอ๋อ
เห็นหน้าก็เห็นบ่ชัด
ค่ะ
มันสิเป็นเบลอๆนี่มันสิเป็น
อืม
มันสิเป็นคือจั่งมุ้งครอบไว้จั่งซี้
ค่ะ อืมไม่เอออันนี้ชัดอยู่อาจารย์เนี่ยอันนี้ชัดอยู่อืม แต่ในช่องนี้บ่เห็น อืมเออจ้ะเออนี่ ค่ะ
มันสิเป็นมุ้งครอบไว้
บ่ อืมค่ะ
ไปนำกันพระสี่โยมหนึ่งคืนนั้น
ค่ะ วันนี้ผู้เพิ่นไปสัมผัสผู้ที่อาจารย์พาเพิ่นไปเพิ่น
นี่ตอนย่างออกมามันหนาวในช่วงนั้น
ค่ะ
นี่ตอนย่างออกมานี่มันคุมมาแต่พุ่นล่ะ
ค่ะ
ตอนย่างออกมาจาก
ค่ะอ๋อค่ะค่ะอาจารย์ อืมค่ะ
อันนี้บ่รู้ตัวเพิ่นถ่ายรูปไว้
ค่ะอืมค่ะ อืม โอ้เป็นแสงขอบเลยนะอาจารย์เนาะอืม
เป็นสัพพัน
อืม นี่ละบางสิ่งบางอย่างมันก็ยังมีเรื่องลี้ลับนะอาจารย์เนาะ
แม่น นี่มันสิครอบไปแบบนี้แหละ
อืมค่ะ อืมต่ำลงอีกนิดนึงอาจารย์เออนี่แหละค่ะค่ะ
เห็นบ่ อยู่นำกันหลายๆรูปมีผู้เดียว
อืมค่ะ
ครอบไว้ผู้เดียวเห็นบ่
ค่ะอ่า
มันสิเป็นคือ
เออคือมุงขอบเฮานี่เนาะ
มุ้งครอบเฮาแต่ว่าครอบเฉพาะผู้เดียวไหม
ค่ะ ค่ะครอบเฉพาะผู้เดียวเออก็แปลกนะอาจารย์เนาะ อ๋อมันคือบ่คนอื่นคือบ่มีอะนะเนาะ
แม่น
อ๋อค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่งเนาะอาจารย์เนาะ
ของแม่ชีที่เพิ่นไปเรียนเพิ่นได้ขอบมีจังซี่บ่
บ่มีผู้ถ่ายรูปให้เพิ่นค่ะ
มันโยมเพิ่นสิถ่ายรูปไว้คันผู้ใดติดเพิ่นก็สิให้เบิ่ง
อืมค่ะ
ครับ โยมที่เพิ่นไปรับ
ค่ะ
<laughs> กดมือมันไว้นะ
เออ เออ
นี่แม่นหยังได้ย้าน
เออเจ้าของบ่ปล่อยจักเทื่อติ
โอ้ก็เป็นตาย้านเนาะมึงก็เอามือมาไว้จังซี่
เออ เออ
เดี๋ยวเบิ่งโลดเล็บยาวกว่าเล็บเฮาเนาะกายมือเฮามาประกบอยู่ซี่เฮ็ดเคเล็ดอยู่เนาะ
อาๆ เออ
<laughs> แต่ว่าซุมื้อก็เฉยๆเดะล่ะ
ๆค่ะ
ไปก็ธรรมดา
อืม ค่ะ แต่ก็จะก่อน
เพราะว่ามัน ว่าก็สิถึงอภิญญานี่ก็สิถึงอภิญญานี่
อืม
มีเด้อตอนแรกมื้อแรกไป ทวนญาณก็1แม่นบ่
ค่ะ
Shake hand 2แล้วบัดนี้มาเอาลูกแก้วตอนเรียนอภิญญาลูกแก้วอีกเทื่อ3ที่นั่งกับอาจารย์ใหญ่
ค่ะ อืม
เทื่อ4ไป เขาฟ้า
ค่ะ
เขาฟ้าอาตมาได้ไปนั่งกับศพไร้ญาตินั่นติ
ค่ะอืม นั่นฮะแต่ว่าคักบ่อาจารย์เขาฟ้ามีถอยหน้าถอยหลังพร้อมบ่เดินหน้าถอยหลังยามบ่ยามย่าง
ก็มีไอ้หกอันนั้นน่ะ
อืม
หกระยะกันนั่ง
อืม
นั่งหนึ่งเดินหนึ่ง
ค่ะ
โอ้ย ติงคิงแห้งไว้หลอกเขาจังเดียว <laughs> ของอันคือยังมันดิ้นอยู่ทั้งใจของอัน หม่องอันศพไร้ญาตินี่เนาะเขาเจ้าไปวางใส่เอาลงวางไว้แล้วก็เอาเฮ็ดเป็นแผ่นคือจังแผ่น PVC นี่
ค่ะ
วางกาดไปซื่อเนาะ
ค่ะ
ซื้อลงซื่อคือจังมันดิ้นกุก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 ดิ้นก็ดิ้นพร้อมกันเบิดที่บัดนี้
เออ อา ค่ะ ปู่ใหญ่มื้อนั้นปู่ใหญ่เพิ่นไปเผา ล้างปราสาทเนาะมื้อนั้นเสียดายไปบ่ทันมื้อนั้นปู่อยากให้ไปถ่ายอยู่เดะมื้อนั้นแต่ว่าหั้งไปบ่ทันเพิ่น มันสิมีช่วงเพิ่นรวมแล้วเผาอยู่เดะ
อันศพอันผู้ใหญ่มา
ระยะ ค่ะๆแม่นๆๆล้างปราสาทน่ะ
ผู้ใหญ่อ๋อ ที่เพิ่นครบอายุวาระเพิ่นสิไป
แม่นๆๆมันสิมีเพิ่น จั่งว่าเสียดายอยู่มื้อนั้นไปบ่ทัน อืม
แต่ว่าผู้ใดไป เป็น ถวายตัวเป็นผู้ใหญ่อยู่หั่นที่เสียตอนเสียชีวิตไปนี่ตายอย่างต่ำบ่ได้ตกนรกแน่นอน
อืม
แต่ว่าอาตมานี่เฮ็ดบุญให้ โยมพ่อโยมแม่นี่ยังว่าสิเอาแต่รูปเราไปนี่ไปเพิ่นสังฆดิจาให้อยู่พุ่นเฮ็ดบุญอยู่พุ่นได้
ค่ะ ค่ะ
มันสิได้บุญหลายกว่าเฮาเฮ็ดบุญอยู่นำทั่วไปเพราะว่าหยัง โยมก็จบพิญญาแม่นบ่แม้แต่แม่ครัวก็จบพิญญาแม่ชีพระนู่นมีแต่พิญญาทั้งล้วนๆนี่อยู่
ค่ะ ค่ะ
นครชัยประวรแม่นบ่
ค่ะบ่แม่นธรรมดาเพราะว่าเขาเจ้าฝึกอีหลีเดะฝึก
เพราะว่ามันสิได้ หลายกว่า อันนั้นเลยล่ะเฮ็ดกับสงฆ์หมู่ใหญ่แล้วพระยังน้อยๆก็ไปก็มีแต่30 40แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ไปนั่น คิดว่า มันได้บุญหลายกว่าที่เราสิมาแจกทานตามอันนี้นี่เขาบ่เฮ็ดเป็นสักอนิจจาพุ่น เฮ็ดกับเอาเงินไปให้ แม่ครัวซื้อกับข้าวนี่ถวายพระถวายโยมถวายอยู่นั่น
ค่ะ แม่นเพราะว่าเป็นโรงทานสองมื้อเดะก็คือ เพลกับจังหันเช้าเนาะ
แม่น
ค่ะสิได้อานิสงส์หลายเพราะว่า
ได้หลายกว่าแล้วก็บ่ได้เบิดเพิ่นบ่ได้เบิดหลายคือจั่งบ้านเราเฮ็ดเป็นแสนสองแสนเนาะ
ค่ะแม่นๆ
อย่างสูงสุดก็50,000นี่ก็พอแล้ว
ค่ะหามื้อนี้เราซื้อแนวกินลงข้าวลงครัวเนี่ยโอ๊ยได้หลายมื้อเลยนะ
โอ้เหลือ ได้หลายครับ
ค่ะ คือจั่งปู่ใหญ่เพิ่นก็แบบเหมือนเศรษฐกิจพอเพียงอันใดพอปลูกได้อันใดพอเก็บนำรั้วนำสวนมาก็คือ
จั่ง แม่น
มาเฮ็ดเป็นโรงทานเป็นกับข้าวกับน้ำได้เนาะค่ะอาจารย์
แม่นแต่ว่าที่ว่าอยู่พุ่นนี่คิดว่า ก็ยังคิดว่า ถ้า เบิดบุญไปยังว่าสิมอบ ร่างไว้พุ่นอยู่เดะ
ให้มันแล้วเลยเนาะ
แม่น
อืม เป็นครูใหญ่ ไปฝึกสิให้ลูกศิษย์ลูกหาฝึกต่อติค่ะ
ถ้าเป็นผู้ใหญ่ตามที่เพิ่นเว้ามาก็อย่างถ้าเราเบิด ส่วนที่เราไปฝึกลูกศิษย์แล้วแต่เป็นครูใหญ่ถ้าเพิ่นเอาร่างไปเผาก็
อืม
อย่างน้อยๆเราก็อยู่ได้ชั้นดุสิต
ค่ะอืมค่ะ
ไม่ตกนรก
อืม
ตามที่เพิ่นเว้านะแต่ว่าก็บ่รู้คือกัน
ค่ะ
ยังบ่ทันได้ตาย
ค่ะ ค่ะ <laughs> ตอนไปฝึกอยู่อั่น
<laughs>
หยังก็ภูหยังก็ศพไร้ญาติ ค่ะถ้าออกจากอิหยังก็ที่เพิ่นให้ท่องนั่นก็คือหลอกเลยแม่นบ่อาจารย์ อยู่ไสก็ภูฟ้าอิหยังก็ เขาฟ้า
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 สุสาน
สุสานเขาฟ้า
สุสานเขาฟ้าที่อาตมาไป มันก็ จั่งใดมันก็หลอกเราเบิดคืนน่ะ
อ๋อ
คือแม่นเขาหลอกหรอกเขามาขอส่วนบุญ
โอ้มาขอส่วนบุญหรือว่า
แต่ว่าเราหนย้าน
<chuckles>